ทุกข์กันนะคะ อันนี้คือจากประสบการณ์จริงที่ฝนเคยผ่านมาและนำมาใช้ด้วยตัวเอง แล้วมันก็สามารถดับทุกข์ดับกิเลสในชีวิตของเราได้จริง ในชีวิตของฝนได้จริง ฝนจะเท้าความก่อนว่าฝนเป็นผู้หญิงที่มีแต่ความลำบาก มีแต่ความทุกข์ยาก พบเจอแต่ความผิดหวัง และหนักไปกว่านั้นคือฝนอยู่คนเดียวเพียงลำพัง โดดเดี่ยวเดียวดาย ถึงแม้ฝนจะมีคู่ที่อยู่ข้างกาย ฝนก็เคยใช้ชีวิตแบบมีคู่เหมือนไม่มีในวันที่ฝนมีปัญหา แล้วเขาช่วยอะไรฝนไม่ได้ แล้วเขาไม่ได้ช่วยอะไรฝนได้เลย ฝนต้องสู้เพียงลำพังโดดเดี่ยวเดียวดาย และผ่านพ้นอุปสรรคนั้นมาได้ด้วยลำแข้งและความคิดสติปัญญาของตัวเอง ในวันนี้ฝนถึงจะมาพาเพื่อนๆทุกคนออกจากทุกข์นั้นๆ อันดับแรกเลยนะคะ เริ่มต้นเลยข้อหนึ่งเลย เพื่อนๆจะต้องยอมรับในความจริงของทุกข์นั้นได้ คำว่ายอมรับในความจริงของทุกข์นั้นได้คืออะไร เพื่อนๆต้องตั้งสติยอมรับในสิ่งที่เพื่อนๆกำลังพบเจอในขณะนี้ที่มันกำลังเกิดขึ้นในเวลานี้ แล้วมันกำลังอยู่ต่อหน้าเพื่อนๆในขณะนี้ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าการที่เรายอมรับความทุกข์ได้ มันจะทำให้เราเริ่มมีสติ เริ่มมีปัญญา เริ่มที่จะมองหาหนทางมาแก้ไข มาดับทุกข์ มาเปลี่ยนแปลงตัวเอง ฝนถึงบอกว่าการที่เราจะดับทุกข์ได้สนิทนั้น เราต้องดับที่ความรู้สึกของตัวเองให้ได้ ดับที่อารมณ์ของตัวเองให้ได้ แล้วไปเปลี่ยนแปลงที่ความคิด แล้วไปเปลี่ยนแปลงที่หัวใจ แล้วไปเปลี่ยนแปลงที่การกระทำ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะชีวิตของพวกเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุกๆโอกาส และทุกๆเวลา และทุกๆสถานการณ์ ขอให้เราเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ทันท่วงทีในสถานการณ์นั้นๆให้ได้ เขาเรียกว่าการเอาตัวรอดของตัวเอง เมื่อมนุษย์ทุกท่านมีการที่จะพัฒนาเอาตัวรอดของตัวเองได้ มนุษย์ก็จะหลุดพ้นจากทุกขเวทนาได้ทุกคน การที่เรารู้จักป้องกันตัวเองให้หลุดพ้นกับปัญหาได้ นั่นคือความจริงที่ถูกต้องที่เราจะก้าวเข้าสู่ความหลุดพ้นแห่งทุกข์ได้ การที่เรายอมรับความจริงได้ก็เป็นขั้นตอนเบื้องต้นที่เราสามารถที่จะดับทุกข์ได้ภายในเสี้ยววินาที ควบคุมอารมณ์ ควบคุมความรู้สึกของตัวเองให้ได้ บังคับอารมณ์ บังคับความรู้สึกของตัวเองให้ได้ แล้วไปเปลี่ยนความคิดใหม่ ไปเปลี่ยนอารมณ์ใหม่ ไปเปลี่ยนความรู้สึกใหม่ แล้วไปเปลี่ยนหัวใจให้ตัวเองตัดสินใจมาเป็นการกระทำใหม่เกิดขึ้นในชีวิตของตัวเอง อนาคตที่ดีก็คือการเริ่มต้นของปัจจุบันที่ดีถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราอยากดับทุกข์ได้ เราก็ต้องแก้ทุกข์ แก้ทุกข์คือแก้ ที่ความผิดพลาดของตัวเอง แก้ ที่การกระทำที่ตัวเองทำผิดพลาดไว้ นั่นคือแก้ทุกข์ มันจะแก้ได้จริงๆ ยอมรับกับทุกข์ซะ เข้าใจกับทุกข์ซะ แล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้กับมัน ทำไมฝนถึงให้ทุกคนเรียนรู้อยู่กับทุกข์ให้ได้ เพราะการที่เราเรียนรู้อยู่กับทุกข์ได้ เท่ากับเราจะแก้ไขปัญหาของทุกข์ได้ เราจะนำพาตัวเราออกจากทุกข์ได้ เพื่อนๆจงจำไว้เลยนะคะ ทุกข์นั้นเกิดจากปัญหา เมื่อเกิดจากปัญหา ปัญหาก็ต้องแก้ เมื่อแก้ปัญหาได้ทุกข์นั้นจะหมดไป บางคนบอก อุ๊ย ฉันไม่แก้ มันแก้ไม่ได้ ทุกปัญหามันแก้ไขได้ มันอยู่ที่คุณ จะแก้มันไหม สิ่งนี้คือคำตอบที่คุณจะตอบหัวใจตัวเอง การที่เราบอกตัวเราเองว่า เรามีทุกข์ เรายอมรับในทุกข์นี้ได้ อย่างเช่นที่วันนี้เรามาพบเจอการจากลาของคนที่เป็นสุดที่รัก โดยการจากเราไปไม่กลับมา นั่นคือสิ้นลมหายใจ เมื่อเรายอมรับได้แล้วว่าท่านจากเราไป เราก็จะรู้สึกสบายใจ และเราจะบอกว่าวินาทีต่อไปคือการจัดพิธีงานให้กับท่าน จะเอาไว้กี่วัน แล้วกี่วันจะเผา ญาติพี่น้องจะมากี่คน เราจะเริ่มเตรียมงาน เห็นไหมคะ มันก็เปลี่ยนไป การเปลี่ยนแปลงมันก็เกิดขึ้น ทุกข์มันก็หมดไป เพราะเราไม่ได้เศร้าหมองกับมันแล้ว เรารู้สึกยอมรับกับมันได้แล้ว เราเข้าใจแล้วว่า ท่านจากเราไปแล้ว มีสิ่งเดียวเท่านั้นที่เราจะทำได้คือ จัดงานพิธีให้กับท่าน ให้สมเกียรติ ให้สมฐานะกับท่าน ที่ท่านเป็นผู้ที่ดูแลเรามา หรือท่านเป็นสุดที่รักของเรา เราก็จะเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนอารมณ์ใหม่ ความทุกข์นั้นก็หมดไป สิ่งนี้คือฝนเปรียบเทียบให้ดูว่ามันสามารถใช้ได้กับทุกสถานการณ์ ถ้าเราอยากเดินออกจากทุกข์ให้ได้ เราก็ต้องยอมรับทุกข์นั้นได้ เราไม่มีทางหลีกหนีทุกข์ได้ แต่ความจริงคือเรากำลังเจอทุกข์ แล้วเราจะใช้สติปัญญาแบบไหน เอาทุกข์ออกจากตัวเองให้ได้ ก็คือความรู้ความสามารถ แล้วก็บอกตัวเองว่า ฉันจะไปต่อ แบบไหนดี แล้วฉันจะไปต่อด้วยวิธีไหน แล้วฉันจะไปต่อได้ดีแค่ไหน ฉันจะพบเจอกับอะไรในวันที่ฉันเลือกไปต่อในหนทางนี้ สิ่งนี้คือเรื่องจริง เมื่อเราคิดได้ เราก็จะเริ่มหาคำตอบ เพราะเรามีคำถามแล้ว ต่อไปคือคำตอบ แล้วทีนี้เราก็จะบอกตัวเองว่า ฉันจะทำยังไง ให้ฉันสร้างความจริงเกิดขึ้นมาได้ในชีวิตฉัน ความจริงคือสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ในชีวิตเรา เราจะทำยังไงให้ความจริงข้อนี้มันปรากฏในชีวิตเรา เมื่อเราคิดได้ เราทำได้ เราทำมัน เราก็จะหลุดพ้นจากทุกข์ได้อย่างถาวรที่สุด การที่เราโยนทุกข์ออกจากใจ มันจะเป็นวิธีแรกที่สามารถที่จะให้เราหลุดพ้นทุกข์ได้อย่างสนิท และการที่เราหาหนทางแก้ไขทุกข์ มันก็เป็นวิธีที่สองที่จะทำให้เราดับทุกข์ได้สนิทถาวรที่สุด เมื่อเราเอาชนะทุกข์ได้ทุกข์นั้นก็หมดสิ้น เพราะฉะนั้นแล้วเราจึงเรียนรู้ที่จะอยู่กับทุกข์ และเรียนรู้ที่จะเอาชนะทุกข์ และรู้วิธีเอาชนะทุกข์ สิ่งนี้สิคะ คือเรื่องจริงที่มนุษย์ทุกคนต้องทำมัน สิ่งใดหรือจะสู้เท่าตัวเราสู้เอง วิชาความรู้นั้นดีหนักหนา นำมาใช้ในชีวิตจะเกิดผล ถูกต้องนะคะ คำพยากรณ์หรือจะสู้การตัดสินใจที่ถูกต้องและพิจารณา พิเคราะห์ตรึกตรองไตร่ตรอง หาผลได้ผลเสียแล้วค่อยทำมัน ให้มันเกิดเป็นความจริงขึ้นมา คุณเชื่อหมอดูได้ไหม คุณอาจจะเชื่อได้แต่คุณอย่างงมงาย เพราะคนที่หลงกลหมอดูเท่ากับชีวิตคุณพัง คนที่เชื่อและศรัทธาหัวใจตัวเองเท่ากับชีวิตคุณรอด หมอดูบางคนดูแม่นเป็นบางครั้ง แต่บางครั้งดูไม่ได้เลย หมอดูกับหมอเดาคือของคู่กัน แต่ความจริงนั้นชีวิตคุณสามารถก้าวเดินพ้นผ่านอุปสรรคได้ด้วยสติปัญญา ด้วยมันสมอง ด้วยความรู้ ด้วยความสามารถในตัวคุณเอง เคราะห์กรรมมันจะเกิดขึ้นหรือไม่ ถ้าคุณไม่ทำให้มันเกิด มันก็ไม่เกิด คุณปกป้องตัวเองเป็น คุณดูแลตัวเองเป็น คุณคุ้มครองตัวเองเป็น คุณมีสติปัญญาที่ชาญฉลาด คุณคิดเองทำเอง คุณเดินทางชีวิตของคุณ ให้ก้าวเข้าสู่ความสำเร็จด้วยปัญญาญาณของคุณ คือปัญญาแห่งความรู้ของคุณ คุณก็จะสามารถพ้นทุกข์ได้ คุณก็จะหมดเคราะห์ได้ คุณจะเคาะอะไรดีล่ะ ถ้าเป็นดิฉัน ดิฉันจะเคาะหม้อไหกะละมัง เพื่อสร้างเคาะมือเคาะแขนเคาะขาตัวเอง เพื่อสร้างมันขึ้นมา ให้เคราะห์นั้นมันหมดไป ถูกต้องไหมล่ะคะ คุณอย่าหลงกลหมอดูจนทำให้คุณเพ้อเจ้อ คุณมูได้ไหม มูได้ค่ะ แต่คุณมูแค่พองาม คุณโมแค่เป็นกำลังใจให้คุณ คุณโมแค่ให้คุณสร้างความศรัทธา คุณจงจำคำดิฉันพูดไว้นะคะว่าศรัทธาที่ดีที่สุดคือศรัทธาหัวใจตัวเอง ศรัทธาชีวิตตัวเอง ศรัทธาความคิดตัวเอง และสิ่งที่วิเศษที่สุดในตัวคุณคือความรักที่คุณมีให้ตัวคุณเอง และกำลังใจที่คุณมีให้ตัวคุณเอง และคุณพร้อมที่จะเดินไปสู้ทุกหนทางที่คุณเจอกับทุกทุกหนทางที่คุณเจอกับปัญหา นั่นแหละ คือการเดินออกจากทุกข์อย่างแท้จริง คุณอย่าคาดหวังว่าคนอื่นจะช่วยให้คุณหลุดพ้นจากทุกข์ได้ เพราะไม่มีอยู่จริงบนโลกนี้ แต่คนที่จะช่วยให้คุณหลุดพ้นจากทุกข์ได้ตั้งแต่วินาทีแรกเลย นั่นคือตัวของคุณเอง เดินออกจากทุกข์เถอะค่ะ เดินด้วยตัวเอง ก้าวขาเดินไปด้วยตัวเอง ตั้งมั่นด้วยตัวเอง ศรัทธาที่หัวใจตัวเอง หาความรู้ หาข้อมูล หาข้อมูลที่เป็นจริง แล้วคาดหวังว่าสิ่งเหล่านี้มันจะให้คุณค่าอะไรกับชีวิตคุณ และมันจะส่งผลเสียอะไรกับชีวิตคุณ เมื่อคุณรู้สิ่งเหล่านี้ชีวิตคุณก็จะหลุดพ้นได้อย่างสิ้นเชิงจริงๆ พ้นจากทุกข์ได้ด้วยตัวเอง เดินออกจากทุกข์ได้ตัวเอง สาธุ อนุโมทนาบุญกับผู้ชมทุกท่าน และขอให้ทุกท่านจงก้าวผ่านทุกอุปสรรคด้วยตัวของท่านเอง จงลิขิตชีวิตท่านด้วยความคิดและสติปัญญาของท่านเองเถิด สาธุ สาธุ สาธุ